แล้ว
อืม
ประยุกต์กันจบนะ
ซอมบี้แบกหลังแม่โคตรเท่เลยไอ้หน้าหน้ากาก บี ไอ ซี อ่ะ
L ด้วยนะ <laughs> เออ
ไม่ไม่
All right, let's move out.
ยุคนั้นคือ พีบี ไอ ซี เนาะหน้ากาก พี บี ไอ ซี กับซองซอมบี้เหลืองเนาะโคตรเท่เลยจริงๆแค่ใส่ก็เท่อะเฮ้ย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 อ๋ออ๋ออ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ
Double kill.
ยาวยาว
ยาดิยา ตายปั๊บ
Helmet protection. Triple kill.
ครับ
อะไรวิ่งผ่านวะ
เอาเลยเอาเลยตามสบาย
อะไรวิ่งผ่านวะ <laughs> เมื่อกี้ว่าเห็นแวบแวบ
All right, let's move out.
น้อยนะ ถ้าสองเก้าสิบแปดนัดอะแจ๋วเลย ของตวง
อะไรนะ
ยาวตัว เฮ้ย มามาตรงยาวยิงไม่ออก
ด่านนี้ เดี๋ยวนะด่านด่านนี้เดี๋ยวด่านนี้ทำไมมันซองยกวะ
ตกใจหมดเลยแม่ง
โอ้โหสองทาง
Okay, let's go.
อืมใช่ใช่ใช่
เฮ้ย ไม่
เออ
ไม่พี่ไม่ด่านด่านนี้ยิงไม่ออกวะ
มันยก มันยกอะซองมันยก
ยิงไม่ออกวะ
แผ่นใหญ่ไปเปล่า
แอบใหญ่ไป
อันนี้ยิงไม่ออกเฉยเลยวะ
ยิงไม่ออกแล้วเมื่อกี้ก็ตรงขวาเลย
เปลี่ยนตัว ตายเพราะโดนยิง
เฮ้ยบนบนมาบนมาบนโดดนะเข้าไปได้นะ
บน
เฮ้ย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 
สองตัว
ด่านนี้แม่งแปลกๆเว้ย
Mission fail.
แปลกๆแปลก
All right, let's move out.
ยิงไม่ออกเลยนะ
ๆเออด่านนี้ยิงไม่ออกเลยงงว่ะ
ยิงแล้วมันยกอะวัดไกลเนี่ยยกอย่างเดียวเลย ล่างล่างล่างตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งล่างล่างถอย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  ระเบิดจะมาเนี่ย ล่างมาตัวหนึ่งนะล่างนะล่างล่างล่างตัวหนึ่ง พี่มาแล้วมาแล้ว สวยนั่นแหละ
ต้องให้ไว้หลัง
นี่ยึดขายร้อยตูด
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ
สับสนเหรอ
All right, let's move out.
มีสับสนเหรอ
ดีไหมสัก
ไม่ อันนี้เมาส์ลาเซอร์
อืม
ไม่ได้ดอกเออจริง
แต่มันไม่ออก
กลางแดดแม่ง
ไม่น่าจะออกนะจะมาจาก เออ กลางกลาง เฮ้ยด้านหลังเราปะเนี่ย
คนมั้ง
ไม่รู้อ่ะบีทไปมาล็อกมันอยู่ เออ
เดินสาดแม่งเป็นปืน
<laughs>
เฮ้ยนี่ไงล่ะไม่ยกด้วยปืนนิ่งจัด
All right, let's move out.
โอ้ ย อย่างนิ่งอ่ะ
หาสูตร snap สองอยู่
เอ้ยแต่เมื่อวานผมเห็นดูดูในไลฟ์สดไอ้พวกไอ้ที่เรายิงด้วยกันเมื่อวานมันบอกว่าไซแนปสามมาดีกว่ามันบอกงี้
อืม ครับ
มันบอกว่าโอ้ระเบิดมาแล้ว
โอ้
ไม่ก็คือ
บอกว่า
snap snap สามมันหาเมาส์ไม่เจอไงเสียบเมาส์มันเจอไม่เจอเมาส์
ก็ลองจบเดี๋ยวค่อยลองลองทำให้พี่บิ๊ก
มัน
ไม่เห็นพวกมันคุยกันอะไอ้สปาร์ตันมันบอกว่าไซแนปสามอะตั้งได้เร็วกว่ามันบอก
เหรอเฮ้ย
บอกว่า
อ๋อ
ตั้งได้เร็วกว่าจะให้พี่เดียตั้งให้พี่เดียคือใครวะ
All right, let's
เออ
อ๋อ
move out.
ฟอกกี้เหรอ
นาเดียไงเออชื่อช่องนาเดีย
ว่า
เนี่ย
ว่ามันบอกว่าพี่เดียตั้งตั้งเร็วตั้งโหดแล้วว่างั้น
อ๋อ
เขาบอกอะไรว่าคนชื่อไหนเขาบอกว่าไอ้เลเจนเก้ามึงไม่ต้องแอคแล้วว่ะ
<laughs>
<laughs> ของแรงนี่แหม
<laughs> มาลงเออ
อู้ยาวยาว โอ้
ยิงไม่ออกความหมายละเออ
ไม่ออกเลยเมื่อกี้ จะยิงออก
Double kill.
ตายด้วย
อุ้ยบนมาบนมาฐานเราไปแล้วนะฐานเราระวัง ข้างหน้าน่ะซ้ายระวัง อ่า
Triple kill.
ขนาดถอนการ ติดตั้ง snap สองแล้วยังไม่เจอเมาส์เลย
Red team win.
เมาส์มันเก่าไปหรือเปล่า
ไม่